โอ้ เรากำลังจะไปจังหวัดกำแพงเพชรกัน โอเคเราถึงแล้วก็กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการครับเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านมอเจริญตำบลนาบ่อคำจังหวัดกำแพงเพชรเรามาตั้งเวทีรำวงย้อนยุคพร้อมไฟแสงสีเสียงให้กับวงดนตรีรัตนพรเป็นการแสดงแบบรำวงย้อนยุคแต่จะเล่นในเวลาปัจจุบันนะครับ
กินให้อิ่มนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ พอแล้ว บันเทิงแน่ฝนตกคุณผู้ชม <laughs> ไฟเราก็ติดตั้งไว้แล้วเราก็คุมถุงไว้ แต่เราก็ยังติดตั้งอะไรหลายๆอย่างไม่เสร็จนะไม่แน่ใจว่าฝนจะหยุดตอนไหนทำอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เตรียมผ้าอะไรมาคลุมเลยอุปกรณ์พวกไฟพวกอะไรเราก็เอาไว้ใต้เวที ก็ถือว่าล้างแผ่นเวทีไปในตัวแล้วกันตู้เบสก็มันทนน้ำอยู่แล้วแต่ก็ไม่ควรปล่อยตากฝน ก็ตามสถานการณ์ ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเราเตรียมทำงานต่อเลย ฝนตกอีกแล้วครับ ไฟก็เอาขึ้นไปแล้วแก้ถุงด้วย ก่อนนักดนตรีอะไรก็ตั้งหมดแล้ว
Check check one two hey hey two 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 one two one two.
นะครับวงดนตรีลูกทุ่งรัตนาภรณ์อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากพร้อมทีมงานเวทีแสงสีเสียง ช่างสรร NS Music จังหวัดตากกันนะครับวันนี้
โดยเรามาลงเป็นเซตแปดคูณแปดก็คือข้างซ้ายแปดขวาแปดนะครับตู้ซับเบสจะเป็นเบส BV ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับภายในไส้ดอก พี อาร์ Audio เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว line array คอม ห้าสิบ นะครับ Power Amp ที่เราใช้ก็จะเป็น NS Music Class D ของเราเองนะครับตัวนี้รุ่น ดี สาม มันหก สองแท่นนี้ก็จะขับเสียงกลาง Channel ละสองใบสองใบทั้งหมด แอล ดี แปดพัน ขับเสียงเบสก็ Channel สองใบเช่นกันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็จะมีเหมือนกันในส่วนของเครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวสี่ Channel ดี เอช พี สี่จุดสี่ เราจะใช้ขับมอนิเตอร์ด้านบนเวทีนะครับ
แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวาน
อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอายุบางซ่อนก็จะกลับบางโพ
แหวนทองมันก็แหวนของพี่ สวมมันไว้ให้ดีๆนักเงินไม่มีจะจำนำก็เชิญ
เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ รักแร้ทำไมใส่ให้ดังมาระเบิดให้กับแรงเกิดได้ดีไหม
วันนี้เพลงสนุกมากสนุกมากขอเพลงได้บ้างไม่ได้บ้างอย่าว่ากันนะคะเพลงเราครั้งใดหรือไม่ใช่พวกเราอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เที่ยงคืนเจ็ดนาทีก็จบการแสดงของค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมเก็บของกันต่อได้เลย
ลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลา
ตีสองสี่สิบแปดเรายุติการเก็บของของค่ำคืนนี้ครับ สิ่งที่เหลือก็จะเป็นตู้เบสกับทัดรอบเวทีแล้วก็เวทีหาที่นอนอยู่แถวๆนี้แหละพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยมาเก็บกันต่อ สวยงาม สวัสดีครับ สบายมาก โอเค สิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ เพื่อนๆเราเก็บของเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านกันสำหรับท่านไหนที่มีงานอีเวนต์ งานบวชงานแต่งเวทีรำวงย้อนยุค เวทีแสดงดนตรีสด ก็ฝากน้องแฝดไลท์แอนด์ซาวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับ และท่านไหนสนใจ Power Amp Class AB Class D ของ NS Music จัดชุดเครื่องเสียงตามงบประมาณ หรือจะซื้ออุปกรณ์เครื่องเสียงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็ฝาก NS Music ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านอีกหนึ่ง แบรนด์และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ
Baila, baila conmigo,
อ่า
que yo al paso te sigo.
มาก่อนกับทีหลังเช่นเคยนะครับ เต็มครับจะเตรียมกลับนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวใส่บริการ
ได้ครับ สวัสดีครับ กลับแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ